ฝันว่าพี่ชายโดนยิงแต่เออทุกคนพี่พี่เกดกนกจำได้หรอเจ๊ฝันว่าพี่ชายเจ๊โดนยิงอ่ะ เฮ้ยพี่เจตกนกคือ คือแบบดูเจ๊มาเป็นปีๆแล้วนะถ้าอย่างนั้นน่ะวิวิติดตามกันมานานมากน่ารักจังเลยเจ๊อายุยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าเต็มแต่มันออกไปแล้วสองเก้า แต่เจ๊ให้สองหกนะ เออไปน้ำเงินคือเป็นสองหกนะ เราจะรวยไปด้วยกันนะทุกคนเอาตรงอยากอยากแตกสามตัวแล้วทุกคนถ้างวดนี้แตกสามตัวเป็นวันครบรอบหนึ่งปีนะ สิบหกกรกฎาคมเป็นวันที่ครบรอบเจนุกแตกรัฐบาลไทยงวดแรกคือเจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า สองหกหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสองห้าคือสิบหกกรกฎาคมสองหกหนึ่งคือหนึ่งสิงหาเจ็ดห้าศูนย์คือสิบหกสิงหา เออ ออกแล้วอีกค่ะเจ๊อายุยี่สิบเก้าเจ๊ต้องบอกยี่สิบเก้าเต็มๆเลยค่ะเพราะผ่านวันเกิดมาแล้วเจ๊นุกสวยไปทำอะไรมาคะ เจ๊นุกสวยไปทำอะไรมาก็คือแค่ ทุกคนความอ้วนไม่ทำไม่ได้ทำให้ใครดูดีอันนี้เรื่องจริงนะ เออความอ้วนไม่ได้ทำให้ใครดูดีนะคะแค่แค่เจ๊คิดว่าอย่างนี้เจ๊ผอมคำที่เจ๊ลดน้ำหนักเนี่ยเจ๊แค่เอาตัวเองดูดีไม่อยากสวยเวอร์คือไม่อยากเป็นโรค นึกออกไหมเพราะเจ๊เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานไขมันพอกตับ ทุกคนนึกออกปะ เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานไขมันพอกตับก่อนหน้านี้เจ๊เจ๊หนักเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบโลทุกคนเจ๊ต้องทำอะไรสักอย่างถ้าเจ๊ไม่ลดน้ำหนักเจ๊ไม่ดูแลตัวเอง และเจ๊มีภาระมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูดูแลครอบครัวถ้าเจ๊เป็นอะไรไปคนหนึ่งคือมันไม่ได้ไงทุกคนนึกออกปะ เออติดตามเจ๊ค่ะเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสองห้าสองหกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ใช้เลยคุณปิยพันธ์อู้จำได้ด้วย นะคะฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะเดี๋ยวรออาหารเสริมเจ๊มาอีกสักสองเดือนนะคะ ทุกคนได้ลองได้ได้ลองแน่นอนเจ๊งวดนี้มาอีกเจ็ดสองห้าเอ้ยฉันให้เจ็ดสองห้านี่หว่า เจ๊อยากผอมบ้างค่ะเดี๋ยวรอเลยนะคะรอเลย ฉันให้แต่ว่าเอ้ยฉันให้ห้าสองเจ็ดผอมลงเยอะเลยค่ะนี่ ฉันให้ห้าสองเจ็ดสองเจ็ดเม็ดเดียวนะคะฉันให้ไปนานแล้วแต่ทุกคนบอกว่าหาหาซื้อยากมากเพราะว่ามันไปตรงกับเลขดัง สวยขึ้นมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่เม็ดเดียวห้าสองเจ็ดเจ๊ให้สามตัวเม็ดเดียวตัวเดียวเลยค่ะห้าสองเจ็ดสองเจ็ด เจ๊ไปไหว้พระที่เกาหลีวัดพงอึนซากลางกรุงโซลยังเลยพี่เที่ยวทุกวันเลยพี่พี่นุ่นถามพี่น้ำสิตื่นมาก็ไม่มีเวลาไปเลยพี่นุ่นเอ้ยหนูเหนื่อยมากเลยมาเกาหลีเหมือนมามามาลบอ่ะพี่พี่นุ่น นะคะเหมือนมารบมาเกาหลีเหมือนมาลบ ตรงกันเลยนะคะแล้วก็ เออฉันให้ห้าสองเจ็ดพอดีเลยว่ะทุกคน จำได้ค่ะถูกกับเจ๊หนึ่งเจ็ด ห้าสองเจ็ดหาซื้อไม่ได้เลยต้องขออภัยด้วยนะบำชนกับเลขอันเพราะสูตรเจ๊วิเคราะห์ได้เลขนี้นะคะต้องขออภัยถ้าถ้าถ้าหาซื้อไม่ได้ไม่ต้องปล่อยมันไปค่ะปล่อยมันไปเลย ได้เจ็ดห้าศูนย์อยู่ค่ะปล่อยมันไปนะแม่แม่ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะว่าหวยมีทุกงวด นะคะแนวทางมีทุกงวดค่ะเรายังต้องเจอกันอีกหลายๆงวดค่ะแม่เพราะว่าหวยเนี่ยมีตั้งแต่ยุคพ่อยุคแม่เราแล้วเนาะเป็นมีเป็นแบบสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบหกสิบปีแล้วเนาะ เออนะคะ ก็สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแค่นั้นจบเป็นไทรอยด์ เป็นไทรอยด์กินได้ค่ะแต่ว่าต้องปรึกษาหมอหน่อยนะคะเจ๊คิดว่าเจ๊ไม่อยากแบบ การันตีอะไรเยอะแยะ โอเคนะคะ สองเจ็ด แต่หิวข้าวมากตอนนี้หิวข้าวมาก หิวข้าวมากเจ๊ยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งเดินตื่นมา ถ้าเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราว เดี๋ยวงวดนี้ฟันออมสินออมสินเข้ามาหลายงวดแล้วนะออมสินนะเดี๋ยวฟันให้อีกนะคะ ขอให้งวดนี้เราปังๆไปด้วยกันเด้อทุกคนเด้อโชคโชคหมันๆเด้อ รอเลขฝันเจ๊รอออมสินค่ะโอ้ยออมสินอย่าเพิ่งสิใจเย็นๆสิมันเจ๊ให้ใกล้วันหวยออก แต่งวดนี้เจ๊ลุ้นรัฐบาลไทยที่เกาหลีนะคะ เลขฝันเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเจ๊ต้องขอฝันด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นฝันแบบ หิวอะ สลากพลัสยังไม่มีเลยห้าสองเจ็ดอุยตายละ มันคำนวณได้เลขเนี้ยเจ๊รอเลขฝันเจ๊อย่างเดียวอุ้ยอย่าเพิ่งคาดหวังนะถ้าเจ๊ไม่ฝันก็คือว่าไม่ได้นะทุกคนต้องบอกก่อนนะ แต่เนี่ยบอกเลยว่าฝันว่าโดนยิงเนี่ย ฝันว่าจะโดนจะโดนยิงเนี่ยคือยังไงเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะเป็นฝันดีเนาะ ฝันดีเนาะแต่รู้ว่าน่าจะเป็นฝันดีอ่ะเจ๊มั่นใจอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูเจนุกอยู่เสมอเสมอนะคะ น่ารักมากขอบคุณมากนะคะ วันนี้เจ๊สวยขอบคุณค่ะอายุอายุยี่สิบเก้าค่ะ ห้าสองเจ็ดได้มาสามใบเลิศ ทุกคนฝากไปด้วยนะคะ หาซื้อจะถูกหวยค่ะเจ๊ไปเกาหลีสวยมากขอบคุณค่ะ จะถูกหวยค่ะเจ๊จริงหรอฝันว่าจะโดนยิงมีโชคใช่ปะเอาดีๆทุกคนอย่าแกล้งเจ๊พูดจริงหรือเปล่า อันนี้คือเจ๊ฝันจริงๆนะว่าเจ๊จะโดนยิง เจ๊จะโดนยิงแต่เจ๊รอดมาได้แล้วครอบครัวเจ๊ก็รอดมาได้แต่ในฝันรู้สึกว่ากลัวมากแต่แบบว่าคนนั้นทำอะไรเจ๊ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแบบ เจ๊รอดได้อะในฝันอะแต่ฝันว่าตัวเองจะโดนยิงแบบจะโดนยิงเสียงปืนคือดังดังดังเลยอะ วันนี้อาโนเนะใส่สีดำตัวเล็กมากอันนี้เป็นเสื้อยืดเฉยๆค่ะ สองเจ็ดไม่มีหาซื้อแต่เป็นฝันดีเนาะทุกคนเนาะไม่แกล้งเจ๊นะฝันดีจริงๆใช่ไหม แต่เจ๊ไม่ได้แบบไอ้นี่นะไม่ได้ search ในเอ็มไทยนะเพราะเลขมันเยอะ ลูกพี่ฝันแบบนี้ออกลาวสามแปดกะอุ๊ย ให้ตัวไหนคะแต่เลขห้องที่เจ๊พักคือแปดศูนย์สี่นะ ฝันว่าโดนยิงเลขเจนุกเข้าแล้วจ้ารักนะคะเจ๊ฝันว่าโดนยิงค่ะฝันว่าโดนยิงจริงๆฝันว่าโดนยิงแต่แบบไม่อยากตีเลขเลขมันเยอะอะ ไปทานข้าวได้แล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจ๊ไปทานข้าวก่อนหิวมากหิวแบบสั่นแล้วตอนเนี้ยเอาตรงสั่น ฝันว่าฝันโดนยิงมีโชคเนาะขอบคุณนะคะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ขอไปหาเลขก่อนแล้วกันหรือว่า เลขที่เจ๊ให้จะเป็นโชคไม่อยากหาเลขเยอะอะฝันว่าดวงดีครับจะมีโชคอ่ะสาธุเลยสาธุเลยถ้าเจ๊มีโชคทุกคนก็มีโชคแค่นั้นจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ ถ้า